คงจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ หญิงไม่เคยให้ใครเอาจดหมายไปให้สิงหราเลยนะ มีแต่สิงหรานั่นแหละ ให้คนเอาจดหมายมาให้หญิง แล้วก็นัดหญิงมาที่นี่นี่ไงจดหมายสิงหรา
องค์หญิงเดี๋ยวก่อนกระหม่อมฉันไม่ได้ส่งจดหมายมีแต่องค์หญิงน่ะส่งมาเนี่ยคนส่งยังแปลกๆเลยนะพี่ค่ะ
ทำไมเหรอ
ก็อยู่ดีๆมาเคลี้ยงแล้วก็วิ่งหายไปเลยกระหม่อมฉันกับพี่ชายยังงงไปหมดเลย
แต่หญิงไม่ได้ส่งจริงๆนะ
องค์หญิงไม่ได้ส่ง
ใช่
องค์หญิงไม่ได้ส่งจริงๆเหรอพี่เจ้าค่ะ
ใช่ฉันไม่ได้ส่งจริงๆ
อะไรอย่างนี้กระหม่อมฉันคิดว่าเหตุการณ์มันไม่สู้ดีนะองค์หญิงกลับตำหนักไปเลยนะพี่เจ้าค่ะไม่ต้องห่วง
ระวังตัวด้วยนะ
พี่เจ้าค่ะ แยกทางกัน
มาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ อ้าวไอ้สิงหรา
ว่ายังไง
กูนึกว่ามึงมาอยู่ที่ไหนที่แท้มาอยู่ในอุทยานหลวงเอง แต่อยู่กับองค์หญิงศรีสุรา2 ต่อ 2อ้าว แต่ว่ามึงไอ้สิงหราเป็นชู้ของหญิงศรีสุรา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหมา
ปากเสีย
อยู่กัน2 ต่อ 2
หยุดเลยนะ มึงพูดอะไรออกมามึงรู้หรือเปล่า มึงก็เป็นเพื่อนกูทำไมพูดอย่างนี้วะ เฮ้ยมึงดูถูกกูแต่กูไม่ว่านะเว้ย
กูไม่ได้ดูถูกมึงมันเห็นหน้าตาอยู่
มึงมีเกียรติองค์หญิง ขอคำพูดกับเพื่อน
เฮ้ย